ดนตรีสมัยคลาสสิกเน้นความสมดุล เรียบง่าย และชัดเจน เปิดกว้างสู่ประชาชนมากขึ้น ดนตรีบรรเลงเด่นกว่าเพลงร้อง กรุงเวียนนาเป็นศูนย์กลางดนตรี นิยมใช้ทำนองหลักแนวเดียว พร้อมเสียงประสานที่ไพเราะ การด้นสดลดลง เพราะมีการเขียนโน้ตละเอียด เกิดรูปแบบใหม่ เช่น ซิมโฟนี คอนแชร์โต และโซนาตา วงดนตรีมีทั้งขนาดเล็กและใหญ่ เพลงร้องและอุปรากรยังได้รับความนิยมต่อเนื่องครับ
เครื่องดนตรีในยุคสมัยนี้ได้รับการพัฒนามากขึ้น ในวงออเคสตรามีการใช้เครื่องดนตรีครบทุกประเภท การใช้เครื่องดนตรีในยุคสมัยคลาสสิกจะพบว่าใช้เปียโนเป็นส่วนมาก ไม่ค่อยมีการใช้ฮาร์ปซิคอร์ดอีก ในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า มีการใช้เครื่องคลาริเน็ต ฟลุต และบาสซูนครับ เปียโน เครื่องสี เช่น ไวโอลิน เครื่องเป่า เช่น ฟลุต ทรัมเป็ต
ศิลปินที่มีชื่อเสียง โวล์ฟกัง อมาเดอุส โมสาร์ท เป็นคีตกวีชาวออสเตรียที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคคลาสสิก ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักแต่งเพลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ดนตรีตะวันตก
ผลงานที่โดดเด่นของ โวล์ฟกัง อมาเดอุส โมซาร์ท ซิมโฟนี นัมเบอร์ สี่สิบเอ็ด จูปิเตอร์
ลุดวิก ฟาน เบโธเฟน เป็นคีตกวีและนักเปียโนชาวเยอรมัน เป็นหนึ่งในคีตกวีที่ยิ่งใหญ่และมีอิทธิพลที่สุดในช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างยุคคลาสสิกและยุคโรแมนติกในดนตรีตะวันตก
ผลงานที่โดดเด่นของ ลุดวิก ฟาน เบโธเฟน ซิมโฟนี นัมเบอร์ ไฟว์ อัลเลโกร คอน บริโอ
โยเซฟ ไฮเดิน เป็นคีตกวีชาวออสเตรียที่มีชื่อเสียงในยุคคลาสสิก ได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งซิมโฟนีและบิดาแห่งควอเต็ตเครื่องสาย
งานที่โดดเด่นของโยเซฟ ไฮเดิน ซิมโฟนี นัมเบอร์ ไนน์ตี้โฟร์ เซอร์ไพรส์